ใกล้หน้าฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยกันแล้ว ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องตัดอ้อยดีๆสักเครื่อง น้องอังแนะนำเครื่องตัดอ้อยช้างแทรกเตอร์เลยค่ะทำไมถึงต้องเลือกใช้เครื่องตัดอ้อยช้างแทรกเตอร์มาดูกันค่ะ ช้างแทรกเตอร์ใช้ของใหม่เหล็กใหม่ได้มาตรฐานผ่านมอก.ทุกชิ้น มาดูความทนทานที่ช้างแทรกเตอร์เลือกใช้กันค่ะ น้องอังต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่า ระบบใบมีดล่างเป็นระบบที่สำคัญเพราะต้องเจอกับแรงกระแทกหินดิน ถ้าไม่ทนจริงพังค่ะ ลองมาหมดแล้วไม่ว่าจะโซ่สายพาน ถ้าใช้โซ่ขับใบมีดล่าง โซ่ใช้งานไปนานๆทำให้โซ่ขาด โซ่หย่อน เวลาใช้งานอยู่ ถ้าโซ่ขาดลูกค้าก็ต้องเสียเงินด้วยเสียเวลาด้วย ถ้าซ่อมบ่อยๆลูกค้าก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีก ดูแลรักษาก็ยาก สายพานก็คล้ายๆกัน ใช้ไปนานๆก็หย่อน ต้องเสียเวลาติดตั้งบ่อยเหมือนกัน ดูแลรักษายากเหมือนกันค่ะ หนูก็ไม่ได้พาดพิงว่าโซ่หรือว่าสายพานไม่ดีนะคะ ดีค่ะ แต่พังง่ายไม่คุ้มค่ะ หนูลองมาหมดแล้วค่ะ และระบบสุดท้ายที่ช้างแทรกเตอร์เลือกก็คือระบบเพลาขับเคลื่อนใบมีด เพลาขับเคลื่อนใบมีดของหนูดูแลรักษาง่าย แค่อาจจะระบีเท่านั้นไม่ยุ่งยากทำงานไปก็ไม่ต้องกังวล มาคอยตั้งแบบโซ่หรือว่าสายพานให้ยุ่งยากค่ะ แล้วที่สำคัญเพลาอันเท่าแขนแข็งแรงอยู่แล้วค่ะ ทนต่อแรงกระแทกได้ดี และอีกอย่างที่สำคัญบริษัทเรามีอะไหล่ครบทุกชิ้น คอยรองรับให้กับลูกค้าตลอด การสั่งอะไหล่ก็ไม่ได้ยุ่งยาก แค่ลูกค้าสแกน QR code ก็สามารถสั่งได้ อะไหล่พร้อมส่งให้กับลูกค้าทุกชิ้นค่ะ เห็นไหมคะ บริษัทช้างแทรกเตอร์มีดีทุกอย่าง สินค้าก็ได้มาตรฐาน คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป มีบริการหลังการขาย สอนจนลูกค้าใช้งานได้จริง หากลูกค้าคนไหนสนใจเครื่องตัดอ้อย โทรมาสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 080-069-7097 เบอร์น้องอังได้เลยนะคะ หรือเข้ามาชมสินค้าที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีได้เลยค่ะ เลขที่ตั้ง 209 หมู่ 9 ตำบลจระเข้3,000 อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีได้เลยนะคะ เข้ามาชมสินค้ากันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ